มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มากินละ มาแล้วมาแล้ว
บางทีทำอะไรอยู่ครับ
ปิดแล้วปิดแล้ว
ให้อะไรลูกให้อะไร
ให้อาหารปลานกยูง ฮะอะไร
หางนกยูง
ปลานกยูง
แล้วมันไม่กินสักที
เดี๋ยวมันกินลงดูดูมันเลยเออนั่นกินแล้วนะ กินแล้วนะ
มาแล้ว
เออโยนไปเลยเดี๋ยวดูแล้วก็ให้ดูมันกินก่อนมันตกใจ
ให้มันกินก่อนสิลูกค่อยโยน
นี่ หนูให้ไปเลยหนูโรยไปเลยโรยไป เออให้หนูนั่งดูมันนี่นั่งดูตรงนี้เลยเดี๋ยวมันจะได้มากินนี่หน้ามันโคถุงเท่ๆเออเห็นไหม เดี๋ยวถ่ายรูปให้
จะกินแล้ว
มามาแล้วมาแล้วนะ มันกลัวเราอยู่ไง